สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับนางซ่องผู้สาวฝั่งของเนาะ มื้อนี้นางสิพามาเฮ็ดข้าวต้มญวน ต้มเวียดนามเนาะ เอิ้นข้าวต้มเวียดนามหรือว่าข้าวต้มญวนก็ได้เนาะ โอเค ก่อนสิไปเฮ็ดเฮาก็มาเบิ่งส่วนผสมกันเลยเนาะว่ามีหยังแหน่ อันดับหนึ่งเฮาก็สิเป็นข้าวเหนียวแช่น้ำเนาะ แช่น้ำอย่างต่ำหกถึงแปดชั่วโมงได้มาแบบนี้เนาะ แล้วก็สิมีหมักถั่วเนาะ อันนี้คือถั่วเขียวหรือว่าถั่วเหลืองบ้านเฮาเอิ้นเนาะ แช่น้ำคือกัน อันนี้แช่มาหนึ่งคืนคือกันกับข้าวเหนียวเนาะ แล้วก็สิมีหมูเนาะ ซี้นหมูเฮาก็สิใส่เป็นสันคอ มันก็สินุ่ม ถ้าผู้ใดอันมักมันๆก็เอาหมูสามชั้นเด้อติดมันแหน่ แล้วก็หอมแดงสับละเอียด หัวกะทิเอาไปคั่วก่อนเนาะ แล้วก็น้ำตาลทราย เกลือป่น แล้วก็พริกไทย แล้วก็สิมีตอกกับใบตองกล้วยเนาะ บาดนี้เฮาก็สิมาหมักหมูกันก่อนเนาะ มาบัดนี้มาหมักหมูเนาะ ใส่เกลือ พริกไทย น้ำตาลทราย หอมแดงสับหรือว่าหัวผักบั่ว แป้งนัวเนาะ แล้วก็นวดให้เครื่องปรุงละลาย ถือว่าเป็นอันใช้ได้ อืม ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยเนาะบาดนี้เฮาก็ไปทำในส่วนของข้าวเหนียวกัน มาในส่วนของข้าวเหนียวเฮาก็สิใส่เกลือเนาะหนึ่งบ่วงน้อย แล้วก็หัวกะทิเนาะใส่เบิดเลย กะทิใส่กล่องน้อยหนึ่งเด้อ อืม อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะ บัดนี้เฮาก็สิมาห่อกัน มาเด้อมาห่อบัดนี้ เฮาก็อันซ้อนตองสองชั้นเนาะ ใส่หมักถั่วเนาะ ใส่หมู แล้วแหละ ห่ออันแปะๆ <laughs> อยากได้กลมๆไผห่องามก็ห่อเอาโลดเด้อ โอเคบัดนี้ก็สิขอตัวไปห่อให้แล้วเนาะจั่งมาเบิ่งขั้นตอนต่อไป นี่เด้อเฮามัดแล้วแหละเนาะห่อแล้วแหละได้สี่มัด โอเคบัดนี้เฮาก็สิไปต้มกันเนาะเรียงใส่หม้อก่อนเด้อ เตรียมหม้อแล้วก็ใส่ใบตองรองก้นก่อนเด้อ ใส่น้ำให้มันท่วมข้าวต้มเด้อ เราก็เอาใบตองปกเนาะ แล้วเราก็เอาไปข้างไฟเลยบาดนี้ นี่เด้อสุกเลย หลังจากที่เราต้มไปสองชั่วโมงเนาะ นางคิดว่าสุกแล้วแหละ โอเค ปะให้มันคลายความร้อนอีกจักหน่อยเนาะ นางสิมาแกะให้เบิ่ง มาบัดนี้มาแกะกินกันได้บัดนี้ ข้าวเรียงเม็ดงามงามหอม กินเบิ่งกันเด้อ แซ่บนุ่ม หมูค่ะเปื่อยจนนุ่ม แซ่บอีหลีเดะข้าวต้มเวียดนามหรือว่าข้าวต้มญวนเนาะ แซ่บ บ้านเฮาเอิ้นก็ข้าวต้มใจเค็มบ่เฮ็ดกินเองง่ายๆแซ่บๆ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะ ถ้าไผมักก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้นางนำแหน่เด้อสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสบายดี บ๊ายบาย